ค่ะวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ปู่โคราชนะคะคุณผู้ชมปะทะกันกับเซียนอุดรนะคะ วันที่ สิบเอ็ด วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชมเป็นวันศุกร์นะคะ สุดสัปดาห์ของ อาอาทิตย์นี้นะคะคุณผู้ชมเป็นวันศุกร์ปู่โคราชให้วิ่งบนเจ็ดค่ะ วิ่งล่างแปดวิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างแปดค่ะแล้วก็จับคู่ให้ค่ะคุณผู้ชม จับคู่ให้เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเป็นบนค่ะคุณผู้ชมอันนี้แถวนี้บนนะคะ อ่าเบื้องตามนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม เจ็ดนี้เป็นเป็นบนค่ะก็คือเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งค่ะส่วนแปดเป็นล่างค่ะก็คือแปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งล่างค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะแคปหน้าจอเอาไว้เบื้องค่ะคุณผู้ชมแล้วก็งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม นี่แหละค่ะของเพิ่นหลุดไปค่ะคุณผู้ชมให้วิ่งแปดกับเก้าก็เลยหลุดไปเนาะค่ะเนาะเอางวดนี้ตามต่อค่ะจินตนากราบขอบพระคุณหลายๆค่ะแนวทางจากปู่โคราชนะคะที่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะในวันที่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเอาแคปหน้าจอเอาไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชม ถ้าแนวทางเขาก็ดีใจเนาะค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าแนวทางไม่เข้าจินตนากราบขอบ ขอโทษขออภัยแทนคุณแทนแทนเจ้าของแนวทางเพิ่นเด้อค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าแนวทางมันปังก็กะดีใจนำคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ดีใจนำกับผู้เพิ่นให้มาค่ะ แนวทางที่เพิ่นให้มาจากการคำนวณเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะคุณผู้ชมของเซียนอุดรค่ะ เซียนอุดรให้มางวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมตัววิ่งตัว วิ่งลูดเนาะค่ะตัวจับคู่ให้ไม่เข้า ค่ะวันที่สิบเอ็ดนี้ค่ะคุณผู้ชม เซียนอุดรให้วิ่งสี่กับห้าค่ะ วิ่งสี่กับห้าจับคู่ให้ค่ะ สี่กับห้านี่ไปบนและล่างนะคะคุณผู้ชมไปบนไปบนไปล่างด้วยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จับคู่ให้มีสี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าเก้าค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะแล้วก็ขอให้มันๆปังๆค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมาเพิ่นเขาแต่ตัววิ่งเนาะค่ะเนาะสี่รู้สึกมาดีดีค่ะคุณผู้ชมงวดนี้จะมาไหมกะพิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางกับมีเขาไม่หลุดเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ อ่าเหมือนจินตนาพ่อเห็ดหลุดปุ๊บจินตนามีความรู้สึกว่าใจแบบ โอ้ยเนาะจังสิแม่ค่ะคุณผู้ชมอยากให้มันปังเนาะหลุดงวดเดียวกับโอดโอยแล้วค่ะผู้ใดกับเซียนใดเพิ่นก็เป็นคือกันเนาะค่ะห่วงใยคุณผู้ชมค่ะเอาขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะขอให้โชคดีทุกท่านขอให้หมันๆปังๆร่ำๆรวยๆในวันที่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันศุกร์นี้กับลาวพัฒนานะคะสวัสดีค่ะ ค่ะลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดให้มาวันที่สิบเอ็ด เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ปู่ศูนย์เจ็ดเคยเดินดีมาตลอดหกงวดค่ะคุณผู้ชมหกงวดติดนะคะแล้วก็หลุดไปหลุดไป สองสาม งวดแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วงวดนี้จะมาไหมค่ะคุณผู้ชมเบิ่งไปน้ำกันค่ะ วิเคราะห์น้ำกันเด้อค่ะวิเคราะห์แนวทางลาวพัฒนาค่ะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นตามาบอค่ะคุณผู้ชมก็คือบ้านคือเมืองเพิ่นอยู่ได้แล้วเนาะค่ะเนาะก็คือเพิ่นให้เด่นบน แล้วก็เด่นบนเด่นล่างค่ะคุณผู้ชมเด่นบนมีสองค่ะเด่นล่างก็คือสามค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะมีสองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปดเป็นบนค่ะคุณผู้ชมสองห้า สองหก สองเจ็ด สองเจ็ด สองแปดค่ะ เป็นบนนะคะแล้วก็ล่างก็คือสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดเป็นล่างค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะอันนี้ของปูศูนย์เจ็ดค่ะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะเพิ่นให้วิ่งเก้ากับสองค่ะคุณผู้ชม อ่าหลุดไปค่ะคุณผู้ชมเพิ่นจับให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ดเนาะค่ะมันไม่มาค่ะคุณผู้ชมแต่งวดนี้จะมานจะปังเบิ่งไปน้ำกันค่ะคุณผู้ชมแนวทางนะคะที่ให้มาจากการคำนวณขอขอบพระคุณปูศูนย์เจ็ดนะคะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะเอาต่อไปค่ะคุณผู้ชมเป็นของเซียนอ้ายนะคะเซียนอ้ายคู่กันกับของอ่า ของของของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะเนาะเป็นของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจินตนาจะลงให้รั่วๆเลยค่ะเพราะว่าจินตนาตรงฟ้าวค่ะคุณผู้ชม ของเซียนอ้ายนะคะเอาลมพัดค่ะขอโทษขออภัย ลาวพัฒนาเซียนอ้ายค่ะ เซียนอ้ายของวันที่เก้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะวันที่เก้าเพิ่นให้มา แปดกับเก้าค่ะไม่เข้าค่ะคุณผู้ชมแปดกับเก้า เดี๋ยวคุณผู้ชมเบิ่งก่อนค่ะ ปวดหัวค่ะคุณผู้ชม แพ้เคมีนะคะน้ำยาดัดผมมันนี่เบิดมือค่ะคุณผู้ชม อ่า สาลงสาลงเนาะค่ะ ก็เลยปวดหัวเลยเหมือนเสียงเหมือนเป็นหวัดเลยนะคะเอาค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมาค่ะงวดที่ผ่านมาเซียนอ้ายให้วิ่งแปดกับเก้าค่ะคุณผู้ชมเข้าแต่ตัววิ่งนะคะตัวจับคู่ไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม นะคะงวดนี้ให้มาค่ะเป็นวันศุกร์ที่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเซียนอ้ายให้วิ่ง หกกับสามค่ะหกกับสามบนล่างค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จับคู่ให้ค่ะมีหนึ่งหก ศูนย์หก เจ็ดหก เก้าหกค่ะ แล้วก็ สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเจ็ด สามเก้าเน้นหนึ่งหก สามหนึ่ง ศูนย์หก สามศูนย์ เจ็ดหกแล้วก็สามเจ็ดนะคะคุณผู้ชมเป็นตัวเน้นค่ะส่วนเก้าหกกับสามเก้าบนเน้นค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะแนวทางลาวพัฒนาของวันที่สิบเอ็ดขอให้หมานขอให้ปังทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูขอให้โชคดีทุกท่านค่ะขอให้รวยๆทุกคนเด้อค่ะสุขภาพดีแข็งแรงถ่วนหนากันค่ะสวัสดีค่ะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาตาไล่บ่คะคุณผู้ชม เช็คถูกอยู่ได้เนาะ เพราะว่าผลออก แปดสี่ กับ สี่สามห้า ค่ะ เพิ่นให้มา สี่กับ แปด เป็นตัววิ่งตัวหลุดอยู่เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม แต่จับคู่ให้สามตัวไม่เข้าค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็น สามสี่ จับคู่ให้สามตัวไม่เข้าค่ะคุณผู้ชม สองตัวก็ไม่เข้าค่ะ จับคู่ให้บ่เข้าก็ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมนะคะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ซึ่งเดินดีมาสี่งวดติดค่ะคุณผู้ชม เดินดีมาสี่งวดติดนะคะ งวดที่ห้างวดนี้หลุดค่ะคุณผู้ชมนะคะ ถ้าหลุดก็คือว่าแม่นหลุดเบิดค่ะคุณผู้ชมยังมีตัววิ่งตัวหลุดเหลือนะคะ ทั้งสองตัวเลยค่ะคุณผู้ชมแถมกอดข้อกันอีกต่างหากค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่จับใส่กันเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ค่ะของอาอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะ ให้วิ่งบน วิ่งบนเก้าค่ะคุณผู้ชม เอ้ยพัดลมก็ได้ วิ่งบนเก้านะคะ แล้วก็วิ่งล่างศูนย์ค่ะ บนเก้าล่างศูนย์ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ เก้าสาม เก้าสี่ เป็นตัวเด่นค่ะคุณผู้ชม เป็นตัวเน้น เก้าสาม เก้าสี่ เป็นตัวเน้น สี่ เอ้ย แปดศูนย์ กับ ห้าห้า เป็นตัวรองค่ะ แล้วก็จับคู่ให้สามตัวค่ะคุณผู้ชม มี ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่ แล้วก็ เก้าแปดศูนย์ ค่ะ แล้วก็เน้นสองตัวค่ะคุณผู้ชม ก็คือ ห้าเก้าสาม แล้วก็ ห้าเก้าสี่ ส่วน เก้าแปดศูนย์ เป็นตัวรองค่ะ เป็นตัวรอง มีสามคู่น้ำกันค่ะ สามชุด สามตัวนะคะ แล้วก็สี่ตัวมีด้วยกัน สี่ ไอ้ สามชุดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม สี่ตัวมี สามเก้าแปดศูนย์ ค่ะ แล้วก็มี อ่า หกห้าเก้าสาม แล้วก็ สี่หกแปดศูนย์ ค่ะ เอาตัวใดจะมาค่ะคุณผู้ชม สี่ตัวคือน่านแตกแท้อาจารย์ยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะ เพิ่นให้ เอฟ ซี เพิ่นไปค่ะคุณผู้ชม ค่ะ สี่ตัวเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นกับพ่อได้อยู่เด้นะคะ ให้มาทางช่องเพิ่นเลือกให้มาค่ะคุณผู้ชม เอาขอให้มานขอให้ปังค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ ขอให้ปังๆรวยๆทุกคนค่ะ โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะว่าหนูจะลงลาวพัฒนาอะไร พรุ่งนี้จะต้องเดินทางแต่เช้า
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาทำ
ถูกบ่อยไหมเรา
ลาวของหนูเข้าบ่อยค่ะ หนูหัดทำ ก็ดีใจ แนวทางตัวเองมันเข้านะ หนูดีใจที่ว่ามันเข้าห้างวดติดนะ พอเข้าห้างวดติดแล้วทีนี้มันหลุดหนึ่งงวดของเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
โอ้
หลุดหนึ่งงวด แล้วมันก็ต่อเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนหนูลืมด้วยซ้ำว่ามีลาว เพราะพรุ่งเมื่อเช้าหนูตื่นมาหนูลืมว่าเมื่อคืนมีลาวเนาะ หนูก็ทำหน้าตาเฉยอยู่ ก็เลยมีคนทักหนูมาว่า เออเมื่อคืนถูกลาวพัฒนาไหม หนูบอกไม่ถูกเลย เอ้าลาวพัฒนาวันไหน หนูงง <laughs> เพราะเมื่อวานเหนื่อยกับทำผมเนาะทั้งวันนะคะ เหมือนแบบนี้แหละเมื่อวาน เสร็จแล้วตอนค่ำๆสองคนดัดสองคนเมื่อวาน อ่ะเป็นผู้เป็นคนแล้ว สวยแล้วค่ะ ทีนี้หนูก็เลยพอทำเสร็จ พอเมื่อคืนพอมันออกปุ๊บ หนูว่าหนูจะได้เดินทาง หนูจะไม่มีเวลาหนูก็เลยอ่ะ จะต้องไปงานศพญาติ กว่าจะกลับมามันก็ค่ำ จะทำยังไงดี ต้องมานั่งเขียน ไอ้ ทุกๆเซียนให้มาหนูต้องมานั่งเขียน นั่งเขียนเสร็จแล้วหนูต้องมานั่งพูดตอนไหนอะ ถ้าหนูกลับมาหนูจะเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ใกล้ๆเนาะ เท่ากับไปขอนแก่นเลยนะ อำเภอน้ำสมเนี่ย ร้อยกว่าโลอยู่ค่ะ แล้วไปนั่งในงานนี่กว่าจะเสร็จอย่างเงี้ย หนูก็เลยว่า เอ้า งั้นคำนวณไว้เรียบร้อยดีกว่า เมื่อคืนหกทุ่มหนูก็นั่งคำนวณเลขของหนู คำนวณเสร็จเรียบร้อย หนูก็ ตื่นเช้ามา มีคนทัก ถูกไหม เออ เลย เลยนึกได้ค่ะทีนี้ <laughs> ลืมวันลืมคืนด้วยนะ หวยเข้าสองงวดสามงวด มันก็ดีใจอะค่ะ มันเข้างวดแรกก็ดีใจแล้ว แล้วมันเข้าตรงๆด้วยค่ะ ไม่ต้องกลับเลย ของหนูไม่ได้กลับเลย ไม่เคยเข้าตัวกลับด้วย เข้าตัวตรงๆด้วยค่ะ บางครั้งก็เข้าบนล่าง แต่ดีใจอะเนาะของตัวเองเข้า มือใหม่เข้าขนาดนี้ เมื่อคืนทุกๆเซียนไม่เข้าสักคนเลย มีของหนูเข้าคนเดียว เอาสิบเซียน <laughs> ฝีมือฝีมือค่ะ ล้วนๆเลย โอ้โห มันพอดีพอดีค่ะคุณแม่ มันลอนสวย ลอนได้พอดีพอดี ดูดิ ยกโคนให้อย่าง สีผมก็สวยๆ มันก็บังผมขาวได้อยู่ แต่ว่าก็ต้องทำเลยนะ อ่ะ โอเคไปล้างค่ะ เดินระวังระวังหน่อยนะคะ